บทที่สองศัตรูคู่แท้ สถาบันเฮอริเทจอันลือชื่อ เมื่อก่อนจะเปิดรับเฉพาะนักเรียนที่เป็นอัลฟาเท่านั้น แต่หลังจากการปฏิวัติเพื่อยกระดับฐานะของโอเมก้า ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นพลเมืองชั้นต่ำสุดของเมืองไลแคนโทรปประสบความสำเร็จ จึงมีการเปิดรับนักเรียนที่เป็นโอเมก้าด้วย แต่ไม่ใช่ว่าโอเมก้าทุกคนจะสามารถเข้าเรียนได้ เพราะนอกจากโอเมก้าเหล่านั้นจะต้องมีฐานะเป็นระดับเจ้าหญิงหรือเจ้าชายของเผ่าแล้วยังต้องมีการสอบแข่งขันความรู้และผ่านการทดสอบทักษะการต่อสู้ โดยเพราะสถาบันเฮอริเทจเปิดสอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว คนนั้นไง โอเมก้าที่องค์รัชทายาทต้องไปเชิญให้มาเรียนถึงที่เผ่า เสียงอัลฟาสองนางกระซิบกระซาบให้กันและกัน แต่เสียงดังจนทำให้ไนท์คิดว่าพวกอัลฟาคิดว่าหูของพวกโอเมก้าไม่ดีหรือเปล่านะ ถึงได้นินทาเธอเสียงดังขนาดนั้น แถมพวกนางยังไม่ได้พูดอย่างชื่นชมด้วย น้ำเสียงเหยียดหยามแสดงออกมาอย่างชัดเจน ตรงกับแววตาของพวกนางที่จ้องมาทางเธอ เฮ้ยอย่างนี้ก็ดี จริงใจดี อยากด่าก็ชักสีหน้าด่ากันตรงๆเลย ไม่อ้อมค้อมดี นายปลายห่างตาไปมองพวกนางทีนึง แล้วจึงเดินผ่านตึกเข้าประตูโรงเรียนไป เธอมองแผนที่ที่แนบมากับจดหมายตอบรับเข้าเรียนเพื่อหาหอพักของนักเรียน ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรก นักเรียนใหม่เดินออกมาคุยกันอยู่ประปราย รอบๆลานน้ำพุซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าสถาบัน เธอพลาดงานปฐมนิเทศในช่วงเช้าไปแล้ว แต่องค์รัชทายาทบอกว่าช่วงเช้าเป็นแค่การแนะนำตัวอาจารย์และพาชมสถานที่
ไว้เดี๋ยวข้าจะให้เกรซพาไปแนะนำให้รู้จักพวกอาจารย์ทีหลัง ส่วนเรื่องที่อยู่ข้าจะเปิดห้องให้เจ้าอยู่ที่คฤหาสน์อัลฟาห้องเดียวกับพ่อของเจ้า เห็นว่าตอนนี้เจ้าชายเดมอนเดินทางไปทิเบต ไปเยี่ยมเจสกับท่านดาวเหนือ คิดว่าอีกเป็นปีกว่าจะกลับ
พอไนท์ได้ยินชื่อพ่อเธอก็รู้สึกใจหาย มีคนว่าเธอเป็นลูกคนเดียวที่ได้ใกล้ชิดเขามากที่สุด เพราะพ่อเลี้ยงเธออยู่จนถึงห้าปี น่าจะเป็นลูกคนเดียวที่ท่านเลี้ยงเอง ก่อนเธอจะถูกพามายังคฤหาสน์อัลฟาและให้องค์รัชทายาทพาเธอไปให้แม่นมเลี้ยงต่อที่เผ่าเรด ให้ข้าอยู่ที่หอพักนักเรียนเหมือนคนอื่นๆก็ได้ ไนท์รู้อยู่แล้วว่าขืนเธอได้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น เธอได้ถูกคอมเมนต์มากขึ้นเป็นแน่
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวข้าจะถามเกรซ ให้เจ้าแชร์ห้องกับเกรซว่าไง
เกรซคือลูกสาวของเจ้าชายโอเมก้าเจคอาร์กติกที่มีข่าวลือว่าเธอเป็นลูกสาวที่เกิดกับพ่อเดมอนกับเจ้าชายเจค ดังนั้นเธอจึงมีฐานะเป็นพี่สาวของไนท์แต่ไม่มีใครกล้าถกเถียงเรื่องนี้กันอย่างโจ่งแจ้งนัก ถึงแม้ผมสีแดงของเกรซจะฟ้องอย่างชัดเจนว่าเธอเป็นคนของเผ่าเรด แต่เธอถูกเลี้ยงที่เมืองหลวงมาตั้งแต่เด็ก และไม่เคยไปที่เผ่าเรดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ได้ค่ะ ไนท์ตอบรับไปโดยที่ไม่รู้ว่าพี่สาวของเธอจะต้อนรับเธอหรือไม่ ที่แน่ๆ คือตั้งแต่เธอเดินเข้าสถาบันมา ยังไม่มีสายตาคู่ไหนที่ดูเป็นมิตรกับเธอเลยแม้แต่คนเดียว ไม่แค่นั้น หลังจากที่เธอเดินไปถึงหอพักเพื่อไปเจอกับเกรซ เธอได้พบกับภาพที่แสลงตาเข้าให้อีก โอ๊ย ในมัวแต่จ้องภาพตรงหน้าจนสะดุดเข้ากับเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ข้างๆบ่อน้ำพุ เสียงร้องของเธอทำให้อัลฟาเผ่าเกรหันมามองหน้าเธอ และเธอจำใบหน้าของเขาได้ในทันที ไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่กลิ่นตัวด้วย กลิ่นตัวที่เหมือนคนคนนั้น เดเกร เจ้าชายแห่งเมืองเกรวูฟ ลูกชายคนเดียวของราชาเผ่าเกร เขาเองก็จำเธอได้ แม้นมว่าคนเป็นคู่แท้ จะรู้ว่าเป็นคู่แท้เมื่อได้แตะต้องตัวกัน หลังจากนั้นทุกครั้งที่ทั้งสองคนได้เจอหน้ากัน กลิ่นฟีโรโมนของโอเมก้าจะถูกปล่อยออกมา แต่จะมีแค่อัลฟาที่เป็นคู่แท้เท่านั้นที่จะได้กลิ่น ถึงแม้ว่าเธอจะกินยาคุมกลิ่นฟีโรโมนหรือไม่ก็ตาม นี่คือพลังและพรหมลิขิตของคู่แท้ คนรักที่เกิดมาคู่กัน เธอรีบหลบหน้า ใบหน้าของโอเมก้าร้อนเผาจนเก็บไม่อยู่
เฮอริเทจ สถาบันสอนนักเรียนอัลฟาชั้นสูง แต่อัลฟาที่นี่ทำตัวต่ำยิ่งกว่าสัตว์ป่า
เสียงของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลังเธอ
เธอคือนักเรียนใหม่ที่ชื่อไนท์เรดใช่ไหม
เจ้าหญิงเผ่าเรพยักหน้าอย่างช้าๆ รู้สึกขอบคุณหญิงสาวที่เข้ามาขัดจังหวะในช่วงที่เธออยากจะผละสายตาจากภาพที่เธอเห็นพอดี
ฉันชื่อเกรซ ลุงเร็กซ์บอกแล้วว่าให้มารับเธอไปทัวร์โรงเรียน
รอยยิ้มของหญิงสาวสวยงามไม่มีที่ติ ผมของเกรซเป็นสีแดงสีเดียวกันกับเธอ ดูอย่างไรก็ตรงกับที่ทุกคนชอบพูดกันว่าเกรซเป็นลูกที่เกิดจากบิดาของเธอ แม้แต่ใบหน้าก็ยังละม้ายคล้ายกับบิดาเดมอนอีกด้วย
อัลฟาคนนั้นชื่อเดเกร บูลลี่ประจำสถาบัน มีใครบอกหรือเปล่าว่าสถาบันเฮอริเทจที่ใครๆอยากเข้ามาเรียนนักหนา ความจริงแล้วเป็นสถาบันที่ใช้ทรมานอัลฟาและโอเมก้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไลแคนโทรป